ตามเรื่อง น้องชายจอมขี้เกียจมีคนขอมานะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้ โอเค ไปดูกันเลย โอ้ยพี่ผมเล่นแพ้เลยอะ ก็พี่เก่งอะจะน้อง เอ้ย ขออีกตาหนึ่งได้ไหม อ่ะอีกตาเดียวนะ เดี๋ยวพี่จะไปทำการบ้านแล้ว เออโอเคโอเค โอ้ยแพ้อีกแล้ว ก็บอกแล้วว่าพี่เก่ง พี่ไปดีกว่า พี่ไปทำการบ้านแล้ว จะเล่นแค่ไหนก็เล่นไปเลย แต่อย่านอนดึกนะ เพราะพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียน พรุ่งนี้หยุดไม่ใช่เหรอพี่ อ๋อ หยุดพี่ลืม ไปทำการบ้านก่อนนะ โต๊ะเรียนฉันอยู่ไหนเนี่ย ห้องมันซับซ้อนมากๆเลยอ่ะ ห้องมันซับซ้อนมาก ยังไม่รู้เลยว่าตรงไหนเป็นโต๊ะเรียนของฉัน ไปตามหาดีกว่า อันนี้ห้องเล่นดนตรีของฉัน เดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวเราจะแจก ID ให้นะคะทุกคน เอาแม่เห็นโต๊ะเรียนหนูไหม แม่ไม่เห็นจ้ะ โห แม่เป็นคนเลือกบ้านหลังนี้เลยนะ ทำไมแม่จำไม่ได้เนี่ย ไม่เข้าใจ เอาพ่อหลับ พ่อหลับเหรอเนี่ย อะไรกัน โห หาโต๊ะเรียนไม่เจอ ไปดูข้างล่างดีกว่า ตุบ โอ้ย งั้นน้องก็เล่นอย่างดุเดือดจังเลยเนี่ย โต๊ะเรียนฉันอยู่ไหน ทำการบ้านตรงนี้ก็ได้ ไม่เป็นไรหรอก นี่นี่ทำการบ้าน ทำการบ้านที่ครูสั่งไว้ นี่นี่นี่ทำทำทำโอ้ย เล่นแพ้ตลอดเลยอะไหนลองเล่นกับเพื่อนคนอื่นหน่อยดิ โอ้ยทำไมมันแพ้ตลอดเลย ไหนนะเอาอีกตาหนึ่งได้ไหม นี่พิมพ์ไปหาเลย เพื่อนตอบได้งั้นลองอีกตาหนึ่ง ดูซิว่าใครจะแพ้ชนะ ของเราอะอาวุธเยอะจะตาย เอ้ย แพ้ตลอดเลย ไม่เล่นแล้ว ไปกินข้าวดีกว่า อารมณ์เสีย มีข้าวให้ไหม รูปปั้นตัวอะไรเนี่ย รูปปั้นน้าเหมียวเหรอ แลบลิ้นได้ด้วย หาอะไรกิน หิวข้าว กินแอปเปิลก็ได้ ไหน แอปเปิลอาบยาพิษ ไหนรสชาติเป็นไง ไม่เคยกินแอปเปิลมาก่อน หวานหวานโธ่ไม่อร่อยเลยอ่ะ อยากกินขนมมากกว่าข้าว ไปทิ้งดีกว่า เออเอาไปทิ้ง ทิ้งแล้ว โอ้ย แล้วมันจะเย็นแล้วเนี่ย อ้าว พูดปุ๊บเย็นปั๊บเลย ขี้เกียจอาบน้ำ ไปดีกว่า ไปนอน นี่มันก็เย็นแล้วนี่นะถ้างั้นไปอาบน้ำดีกว่า และทางลงล่างอยู่นี่ ลงก็ยากยาก ได้สร้างมาเอาซะ ลงไม่เป็นเลย อ้าว ไม่ไปอาบน้ำมาลูก ผมจะนอน ตะคอกใส่แม่อีก ไปอาบน้ำดีกว่า เดี๋ยวมาเรียกลูกสาวไปอาบน้ำ ไปโทรศัพท์ก่อน สวัสดีเจ้าโบ ป้อง หันหน้าตามด้วย ไปอาบน้ำดีกว่า สบายจังเลย ป๊อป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  จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว อีกแค่หน้าเดียวเอง โห เราต้องรีบทำซะแล้วสิ ปั่นปั่นปั่นงานปั่นงานปั่นงานเก่าปั่นงานใหม่วู้ วู้ ปั่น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 สนุกจังเลยวู้ เสร็จแล้วดีกว่า ไหนดูข้างนอกสิอู้เย็นแล้ว ต้องอาบน้ำ แต่แม่ อาบน้ำชั้นล่างอยู่ เราต้องไปอาบข้างบน โอ้อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำน้ำเย็นอะปรับหน่อยดีกว่า มันไม่มีตัวปรับให้ฉันต้องอาบน้ำเย็นแล้วเนี่ยหนาวตายพอดีมั้งเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนอนไหนดีอะห้องนอนมีเยอะมาก ถ้างั้นเรานอนนี่ไหมนอนไม่เอาอะเดี๋ยวยุงกัดตุยพอดี นอนในบ้านเนี่ยแหละ เดี๋ยวให้ลูกนอนชั้นบนสองคน เอ้ยไม่ใช่อันนี้ห้องนอนพ่อ ถือว่าทำไมมันแปลกๆมีดัมเบลด้วย นี่แหละห้องนอนของฉัน ไอ้ยาเย็นซะแล้วว้ายฉันตก ไม่เป็นไร งั้นฉันลงไปข้างล่างดีกว่า ไปอาบน้ำ ฟูไปอาบน้ำดีกว่า แม่นอนอยู่อย่าไปกวนเขาเลย อาบน้ำแหละ ฟูสบายจังเลยอาบน้ำเสร็จแล้วไปเปลี่ยนเสื้อผ้าดีกว่า ห้องนี้มีที่เปลี่ยนเสื้อผ้าให้ฉันไหมเนี่ย ต้องลงไปข้างล่างอีกเว้ย เน่เหลือแค่นายคนเดียวแล้วนะน้องชายทำไมอะฮะพี่ก็นายยังไม่ได้อาบน้ำคนอื่นเขาอาบกันหมดแล้วเนี่ย พ่อน่าจะไปอาบน้ำอยู่มั้ง ไม่แน่ใจหรือว่าแม่อ๋อแม่นอน ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าดีกว่า ปล่อยให้น้องชายตัวเหม็นอยู่คนเดียวเสร็จแล้วไปนอนดีกว่า เว้อ ไปอาบน้ำไม่อะผมขี้เกียจ มันจะมืดแล้ว โอ้ก็ได้อะเดี๋ยวผมลุกไป เฮ้ย ระหว่างรอน้องชาย ดูทีวีดีกว่า นี่เฮ้ดูช่องใครดีนะช่องพี่ BB ดีกว่า โอ้ย รู้สึกเหมือนน้ำไม่ไหลเลยเนี่ย ไม่ต้องหรอก ไปนอน นอน นอน ไปนอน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  ไปนอน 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 นอนกับแม่นี่แหละ เฮ้ย กลัวมีใครมาแอบมอง ปิดก่อน ไว้ นี่แหละท่านอนของฉัน โอ้ยขี้เกียจอะไปอาบน้ำก็ได้ อาบข้างบนดีไหมอาบข้างล่างดีกว่า เอ้ย ว่าไงเจ้าโบ แกมาเห่าใส่ฉัน ฉันเป็นเจ้าของแกนะโอ้ยขี้เกียจอาบน้ำทำไงดี อ๋อ รู้แล้ว เดินผ่านน้ำจบ แล้วก็ไปเช็ดตัว นี่ แค่นี้ ตัวเหม็นไม่เป็นไร เปลี่ยนเสื้อผ้าดีกว่า เสื้อนี้ก็ได้ โอ้ย ไปนอนแต่ว่ามันเริ่มไม่ง่วงแล้วอ่ะ ฉันไม่น่านอนตอนนี้เลย ไม่เป็นไร แอบเล่นเกมดีกว่า เราเอาโทรศัพท์มา เฮ้ย พี่ทำอะไรอ่ะ ดูทีวี จะดูไหม แต่ว่าดูได้แค่1 ชั่วโมงนะ เออ โอเค อุ้ย เปลี่ยนช่องหน่อยดิ อุ้ย น้องยาเปลี่ยนเถอะ เป็นน้องฉันทั้งที ผ่านไป1 ชั่วโมง นั้นพี่ไปนอนก่อนนะ น้องไปนอนเลย เนี่ยมันครบ1 ชั่วโมงแล้วอะเออ พี่ไปนอนก่อน ไม่ แม่บอกว่าถ้าให้ดูทีวีได้แค่1 ชั่วโมงแล้วน้องต้องไปนอน ไม่งั้นพี่จะฟ้องแม่ เอออย่าฟ้อง ไปนอนก็ได้อะเออ ไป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 นอน เออกำลังไปเนี่ย โอ้เต็นท์เราอยู่ไหน นี่ไง และห้ามแอบทำอะไรตอนกลางคืนด้วยนะ ไม่ทำหรอก เข้ามาเข้ามา เดี๋ยวยุงกัดปล่อยให้ตายในนี้เลย เอ้ย พี่พูดดีๆหน่อยดิ เออ ชึบ ไป นอนไหนดี พี่จะนอนไหนได้ล่ะ ถ้างั้นพี่นอนตรงนี้ก็ได้ ถ้างั้นพี่นอนนี่แหละ อ่ะ โอเค พี่นอนแล้วนะ นอนด้วยดีกว่า เฮ้นอนอะไร เล่นโทรศัพท์ดีกว่า นี่เล่นเข้าไปเป็นไง โห เกมนี้สนุกมาก นี่ โอ้ยทำไมมันไม่ลงเป้าวะเว้ย เก็บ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 ของ อุ้ย เก็บไม่ทันของตกน้ำเลยเฮ้ย เอาโดนกินแล้วเฮ้ย อย่าบ่นให้เสียงดัง บ่นในใจก็พอแล้ว แค่ทำสีหน้าก็พอ ต้องบ่นมากหรอก โอ้ย สนุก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  แต่แบตจะหมดนะ โหไงดี โห โอ้ยสนุกสนุก เฮ้ยไม่เล่นเกมดีกว่าดูวิดีโอแล้วกัน โหอะไรเนี่ย หมาตัวนี้หน้าตาดูไม่น่ารักเอาซะเลย แต่เขาบอกพันธุ์นี้เชื่องถ้างั้นฉันจะจับมันไปฝึก ไม่เอาอ่ะไม่อยากเลี้ยงสัตว์ฉันอยากเลี้ยงโทรศัพท์มากกว่า เอ้ยเกมนี้ดี เดี๋ยวค่อยไปโหลดวันพรุ่งนี้ดีกว่า โอ้ยแต่แบตจะหมดแล้วอะ ปวดฉี่อะ ไปฉี่ก่อน อันนี้พี่ฉันนอนท่าอะไรเนี่ยช่างมันเถอะ เนี่ยเดินทะลุเลย ใครเปิดประตูห้องน้ำทิ้งไว้เนี่ย นั่งขี้ดูโทรศัพท์ไปด้วย เฮ้ยเกมนี้น่าสนุกอ่ะไหนลองโหลดดูซิแคปหน้าจอมาแล้วก็เอาไป search ดูเฮ้ยเกมนี้สนุกจริง โหเกมซากุระ จำลองชีวิตพวกเราไหนลองวาดตัวเราหน่อยโหเหมือนตัวจริงมากๆเลยอ่ะ เฮ้ยเกมนี้ดี เนี่ยปราบยากุซ่าเลย <laughs> ฮ่าฮ่า โอ้ยขี้เสร็จแล้วกดชักโครก ไปดีกว่า โอ้ยเสียงอะไรดังจังเฮ้ยเฮ้ยพี่จะตื่นแล้วเหรอพี่จะตื่นแล้วเดี๋ยวแกล้งหลับแกล้งหลับก่อน แกล้งหลับ เดี๋ยวแกล้งทำเป็นหลับก่อนแหละ โอ้ยเสียงอะไรเนี่ยเหมือนมีคนไม่นอนเลยอ่ะ ใครไม่นอนเนี่ย จะเป็นน้องฉัน เอ้ยนอนดีกว่าไม่ต้องสนหรอกฉันง่วงจะตายแล้ว หิวข้าว ยายยาย เออ เล่นต่ออีกละเมื่อถึงตี 3นี่มันเวลาตี 3แล้วนี่นา โหปิดอันนี้ก่อนนี่ตี 3น่ากลัวมากเลย นี่เล่นใต้ผ้าห่มเลยเป็นไงฉลาดนะเราเนี่ย โหเกมอะไรเนี่ยสนุกจังเลย โอ้ยนอนท่าเดิมนอนท่าใหม่ โหเกมนี้ดี แต่เล่นแล้วหัวร้อนน่ะไม่เล่นดีกว่า โอ้ย รู้สึกง่วงแล้ว ได้ เกมนี้น่าสนุกอ่ะโหลดเล่นดีกว่าโอ้ยรู้สึกแบบเริ่มง่วงแล้วอ่ะอยากนอนแล้ว แต่ว่าเล่นโทรศัพท์ให้คุ้มดีกว่าแบตเหลือ 10% แล้วอ่ะ เล่นต่อให้มันหมดหมดไปดีกว่า โอ้ยสนุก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 เฮ้ยตบ ง่วงง่วงมากเลย นอนดีกว่า เดี๋ยวไว้ตื่นตอนกลางคืนแล้วมาเล่นต่อ ขอโทษพูดผิด เช้าวันต่อมา โอ้เช้าแล้วเหรอ โห แสงแดดเยืองตา ขี้นกมันเยืองใจ ไม่ได้จะเข้าห้องน้ำ งอนไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าดีกว่าแล้วแมวฉันมันอยู่ตรงนี้ทำไมเนี่ย ไป อยู่นี่ ยายาย อันน่ะยังไม่ดับ เอ้ย คุณตื่นเช้าแล้ว เดี๋ยวคุณต้องไปทำงาน อ๋อเหรอ โอเค ประตูผิดทางเลย ไปไปไปเช้าแล้วเช้าแล้ว ฉันไปอาบน้ำก่อนนะ เออ อะไรเนี่ย แย่งห้องน้ำเฉยเอาลูกมาตั้งแต่เมื่อไหร่ หนูตื่นก่อนพ่อกับแม่อีก เอาเหรอ นั้นพ่อไปอาบน้ำก่อนนะ เดี๋ยวพ่อต้องไปทำงาน เดินผ่านน้ำน่าจะจบ มันแมวนี่มาได้ไงเนี่ย ทำไมมันชอบมาตรงบันได เข้าใจ ไปเอาไว้นู่นแหละศพมันคงไม่มาละมั้ง อาบน้ำดีกว่า เราคิดว่าเราเดินผ่านน้ำก็จบแล้วนะเนี่ย 1 2 3 เฮ้ย เจ้าแมวนี่มันมาได้ไง เออ ลงไปเลย จะมาอีกไหม เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน โห เอาพ่อทำไมชุดนอนพ่อเปียก อย่าบอกแม่นะพ่อเดินผ่านน้ำ อ้าว นั่นหนูจะฟ้องแม่ อย่าฟ้อง ขอร้องละพ่อเปลี่ยนเสื้อผ้าไปทำงาน หล่อแล้ว ทำผมหน่อยดีกว่า ผมดูเรียบมาก เรียบง่ายขึ้น เอากระเป๋าวัยเรียนของพ่อไปด้วย แล้วก็รอแม่ทำกับข้าวระหว่างนั้นดูสารคดี สารคดี ไม่มีข่าวให้ดู ไปดูอย่างอื่นดีกว่า ว่าแต่คอปเตอร์ ไม่ใช่คอปเตอร์ดิ พูดชื่อผิดไปพูดชื่อเด็กข้างบ้านเฉย ชื่ออะไรนะ จำชื่อไม่ได้ อ๋อ ชื่อบอล ลูกบอลตื่นหรือยัง น้องชายลูกอ่ะ ยังไม่ตื่นค่ะ ยังนอนอยู่เลย เหรอ นั่งงั้นนั่งรอแม่ทำกับข้าวดีกว่า โอ้ย อาบน้ำเสร็จแล้ว ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าดีกว่า สวยและ ไปลูกใช้ห้องน้ำได้เลย ค่ะ เสร็จแล้วช่วยแม่ล้างจานด้วยนะ ค่ะแม่ เออ ไม่เอาดีกว่า แค่กวาดบ้านเฉยๆก็พอ ค่ะแม่ เย้ ได้ใช้ห้องน้ำแล้ว เย่อาบน้ำดีกว่า นี่คือไม้กระทาของเรานะทุกคนเราจะมาอวดไม้กระทา นี่ แล้วก็อีกด้ามหนึ่งมีสองอันสองแบบ น้ำอุ่นจัง โอ้ย พี่ไปไหนอ่ะ เอาแล้วมันเช้าแล้วด้วยเนี่ย ไปข้างนอกดีกว่า อาบน้ำแค่ผ่านน้ำก็พอละ หนึ่ง แค่นี้แหละ พอฉันขี้เกียจอาบน้ำเข้าบ้านดีกว่า โอ้ยขี้เกียจเดินอะคลานไปดีกว่า เดี๋ยวเราจะขี้เกียจแม้กระทั่งเดินไม่ได้นะ เราเดินเฉยๆก็พอแล้ว ที่เหลือเราก็ไม่ต้องทำอะไรหรอก โอ้ยขี้เกียจ โอ้ย มาทำกับข้าวเหรอ ส่วนน้องไปอาบน้ำ เล่นเกมดีกว่า ดูซิถึงไหนแล้วเนี่ย โอ้ เย่เย่เล่นคอม เย่เย่เล่นคอม เล่นคอม ไหนดูซิฉันถึงไหนแล้ว โอ้ โว้ยทำไมฉันตายบ่อยจังเลยเนี่ย อุตส่าห์ถึงเลเวลที่3แล้วนะ โหโดนจับย้อนเข้ามาเลเวล2โหเสียดาย โอ้ยหัวร้อน โอ้ยทำไมแพ้เนี่ย ขี้เกียจเล่นและไปเล่นดูเกมอื่นดีกว่าไหนเกมไหนน่าเล่นบ้าง เกม Free Fire เหรอ น่าเล่นแฮะ ไหนลองเล่นดูสิ โอ้ยทำไมเพื่อนในกลุ่มไม่ช่วยกันเลยเนี่ย ขนาดเกม Free Fire ยังไม่เอาใจฉันอีกโอ้ย โอ้ยไปหาเพื่อนกลุ่มอื่นดีกว่า ชวนก๊อฟเล่นไหม โอเค เพราะว่าก๊อฟมันเล่น Free Fire นะ เล่น Free Fire กับก๊อฟ ไงก็ไม่ก๊อฟมันไม่ช่วยข้ายิงเลยเนี่ย ฝ่ายอื่นเขาไอคนอื่นเขาจะยิงข้าตายแล้วก๊อฟไม่ช่วยเลยเนี่ยโอ้ยขี้เกียจไปด่ามันอะโห เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วจ้า แม่ทำกับข้าวเสร็จยังคะ ยังจะลูกไปกวาดบ้านก่อนไป โอเคค่ะแม่ เมื่อพี่สาวกวาดบ้านเสร็จ เสร็จแล้วฝุ่นในบ้านเราเยอะมากๆเลยเนี่ย จะเป็นหวัดไหมเนี่ยฮะโอ้ มาเร็วลูกมากินข้าวจ้า ไปเรียกพี่ชาย เอ้ยไปเรียกน้องชายลูกมากินด้วยนะลูก อร่อย ไม่ต้องเรียกหรอกแม่ มันยิ่งขี้เกียจอยู่ อู้กับข้าว อู้ ผัด ข้าวผัด ข้าวผัดปู ใช่ไหมเนี่ย กินเหมือนข้าวผัดเลย โอ้ อร่อย กับข้าวมาแล้วเหรอ โอ้ ของพ่อเป็นอันไหนเนี่ย ของพ่อเป็นแบบแม่เนี่ยแหละ อ๋อ โอเค กลิ่นหอมไหมเนี่ย ใครเป็นคนคิดโจทย์เนี่ย ป่านนี้ลูกยังไม่มากิน ก๊อฟลูก กับข้าวมาแล้ว ยำ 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 เอ้ย ลูกกินดีๆ หน่อย ขอโทษครับแม่ แค่เปลี่ยนท่าเยอะเฉยๆ เนี่ย เปลี่ยนท่าแล้วเนี่ย เนี่ย โอ้ กับข้าวอร่อยมากเลยครับแม่ โอ้โห ประชดหรือเปล่าเนี่ยฮะน้อง ผมไม่ได้ประชด ผมอิ่มแล้ว ไปเล่นเกมดีกว่า แหม กินข้าวก็ไม่หมดนะลูก ไม่สนหรอกครับ ผมไปเล่นเกมดีกว่า ขี้เกียจมานั่งฟังแม่บ่น เฮ้ย เพื่อนเรากลับมาแล้ว ทำไมมันแพ้บ่อยจังเลยเนี่ย แพ้บ่อยเกินไปปะเนี่ย โห นี่ ใช้มือเล่นแพ้บ่อย ใช้เท้าเลย อุ้ย อะไรอะ เพื่อนพิมพ์อะไรมา เฮ้ย นายชนะได้ไง เฮ้ย เราเล่นชนะเหรอ เป็นไง ใช้เท้าเล่น มันก็ต้องดีอยู่แล้ว เน่ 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 แม่หนูอิ่มแล้วนะ หนูกินน้ำก่อนเด้อ ลูก แม่ทำชาเขียวมาให้ ขอบคุณค่ะแม่ สวบเข้าไป กินทั้งหน้าเลย อร่อย ขอบคุณสำหรับอาหาร จ้ะลูก ไป ไปเล่นไป โอ้ ไปเล่นกับน้องหมาดีกว่า หวัดดี ขี้เกียจ น้อง น้องทำอะไรอะ ก็ผมเล่นไงครับ ทำไมต้องเล่นด้วยเท้าอ่ะ เดี๋ยวคีย์บอร์ดมันก็เลอะหมดหรอก ผมไม่สนครับ เล่นด้วยเท้าอ่ะ ผมชนะ เฮ้ย แล้วแต่น้องเถอะ ทำไมเล่นดีๆ ไม่ชอบ ชอบเล่นด้วยเท้า แล้วตุ๊กตาแมวฉันมาอยู่นี่ได้ไง ไม่เข้าใจ ทำอะไรดี มีอะไรทำ ไม่มีอะไรทำเลย ทำไมฉันล้ม ฉันล้มได้ยังไง ไปเล่นเปียโนดีกว่า ไม่เหมือนพี่หรอกเล่นแต่เกม อู้ เพิ่งรู้ว่ามีชั้นนี้ด้วยเหรอเนี่ย ถ้างั้นดูทีวีก็ได้ นั่งไกลๆจอหน่อยเดี๋ยวตาบอดสิ เสียงยำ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  ดุงทุงทุงทุงซาฮูระ โอ้ย เป็นไง พอเล่นแบบแรงๆ มันก็ชนะเองอ่ะเพื่อน ไหน search ดูซิ ไม่เล่นเกมแล้ว ดูซิ วันนี้อยากลองอะไรลี้ลับสักหน่อย เฮ้อ อะไรอ่ะ ถ้าเกิดเราท่องคาถา ทุ่งทุ่งทุ่งซุงซาฮูระ ก็จะมีพลังออกมา ต้องไปหาไม้มา แล้วก็แบบว่า พนมมือแล้วก็สวดทุ่ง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 ซาฮูระ ฉันเดินดีๆไม่เป็นจ้า ต้องเดินอย่างนี้ นี่ไง มีไม้พอดี คาถา ปู ทุ่ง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 ซาฮูระ แล้วก็บอกให้เดินไปข้างในอีกสามก้าว แล้วก็ โอ้ย เฮ้ย เราทำได้ไงเนี่ย มีพลังเลยอะ เอาไปใช้กับพี่ พี่ดีกว่า พี่จะได้หวาดกลัวเรา อุ๊ย มันใกล้จะได้เวลาไปทำงานแล้วนะ อ้อเหรอ ไม่ มันเรียกว่าสายแล้ว โอเคครับ ไปดีมาดีนะจ๊ะ ครับ ทำงานดีกว่า จะได้หาตังค์เลี้ยงครอบครัว ลูกถอยหน่อยเดี๋ยวรถเหยียบแบนเอา ครับ โอ้ ต้องให้พ่อดันเนี่ย ขี้เกียจจังเลยลูกเราเนี่ย ทำงาน จะได้หาเงินเลี้ยงครอบครัว เนี่ย รถจะพังเพราะอย่างเนี้ย นี่ไง บ้านเราอยู่ใกล้ที่ทำงานออฟฟิศ ไปทำงาน งาน ดูเพื่อนทำงานเหรอ ไม่ใช่ ข้ามไปทำงานกับเพื่อนเขาเลย หวัดดีแก เออ ว่าไง ดีน้อง เฮ้ย พี่ทำท่าแปลกๆทำไม ไปหยิบของในเชลฟ์ให้หน่อยสิ ไปหยิบส้อมมา พี่จะลองเอามาเขี่ยๆอะไรไม่รู้ว่ะ เดี๋ยวจะไปล้างส้อมให้แม่ ไม่เอาอ่ะ ผมขี้เกียจ ขี้เกียจตลอดเลยอ่ะ แถมเสียงดังกวนสมาธิชาวบ้านอีก ทีหลังอย่าขี้เกียจได้ไหม ไปหยิบของ ไปหยิบส้อมในเชลฟ์ให้หน่อย ไม่ ผมขี้เกียจ ขี้เกียจอยู่นั่นแหละ ไปหยิบเองก็ได้ โธ่ พี่จะเอามาเขี่ย เขี่ย เขี่ยที่เขี่ยซอก แม่ขอยืมส้อมหน่อยนะ เออจ้ะลูก ไหนดูซิ เมื่อกี้พี่เห็นเหมือนมีอะไรอยู่ตามซอกก็ไม่รู้อะซอกประตงประตู ทำไมบนไดเราขึ้นไม่ได้ นี่ใช้ตดเลย ใช้ตดของฉันในการบินไป ไหน มันมีอยู่ตรงซอกลองเขี่ยๆออกมาดูดีกว่า นี่มันเปลือกหอยนี่ เอาโยนทิ้งไปเลย ไหน เดี๋ยวเอาเปลือกหอยให้คนดู โห เปลือกหอยใหญ่ขนาดนี้เข้าไปอยู่ในซอกทีวีได้ยังไงเนี่ย โอ้ อะ โยนทิ้งไปเลยดีกว่า บ๊ายบาย โอ้ย อะไรเนี่ย ใครโยนอะไรมาเนี่ย นี่มันเปลือกหอยยักษ์ โอ้ย โยนมาโดนหัวเราเนี่ย แล้วแค่ขี้เกียจปัดออกจากหัว ไปดีกว่า เอาไปเก็บไว้นู่น โอ้ย นั่งดูโทรศัพท์ดีกว่า นี่ขนาดโยนเปลือกหอยแล้วมันยังไม่เป็นอะไรเหรอเนี่ย ขี้เกียจจริงๆเลย พลังขี้เกียจของมันสู้ได้ทุกอย่าง หน่อย ขี้เกียจอยู่นั่นแหละ ฉันอุตส่าห์เอาเปลือกหอยออกมาจากซอกทีวีแล้วโยนใส่หัวแกนี่แกยังไม่สำนึกอีกเหรอ ไม่ ผมไม่สำนึกอะผมจะขี้เกียจต่อไป ถ้างั้นก็เหยียบใส่หน้าเลย เหยียบไม่ได้ ถ้างั้นพี่จะลบเกมในคอมออกเอาไหม ไม่ได้ อย่าลบคอมของผมออก อย่าลบเกมในคอมของผมออกนะ ก็น้องขี้เกียจนะช่วยไม่ได้ก็ต้องลบทิ้งไหมล่ะ ไม่ไม่ผมจะไม่ขี้เกียจผมจะไม่ขี้เกียจผมสัญญา แน่ใจ แน่ใจครับ โอเค สำหรับละครเรื่องนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ถ้าอยากให้ทำละครเรื่องอะไรก็ขอมาได้เลย อันนี้มีละครเรื่องนี้มีคนขอมานะคะ ก็ทำให้เขาหน่อยนะคะ ถ้าอยากให้สอนทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้ แล้วเราก็เปิด Q&A แล้วด้วย ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ ขี้เกียจเต้น